มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้
โอ้โห
วพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับพี่น้องครับภาพมารุนปลาอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้อง ฝนกัด กำลังเศร้าตกพี่น้อง <laughs> เวลาอากาศ
พี่เมย์ยังนี่อยู่ ไม่รู้จะ
กำลังหยุดนะครับ
ไม่รู้จะตกอีกเปล่า
สองจิต สองจิตสองใจว่าสิออกมายกบ่นะ ก็เลยลองมาพี่น้องมาลองมาคล้องปลาเข็งแล้วพี่น้องมันก็คุ้นแล้วมันก็บวนดีครับมันนี่ จะจะเป็นจังไงล่ะครับอ้าวบาทแรก อึบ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 โอ้
อืมปลากี่เดินไหมปลายังหัวเสียบไหมเอ้าเฮีย
โอ้รุดแล้วพี่น้อง ทีมไปโดนนะพี่น้องคล้องนี่พี่น้อง เอาเจ็ดศอกมาครับมันนี่
เอา สองเซนครึ่งด้วย
สองเส้นเคืองเลยครับ ขัดปลาไปเลยครับมันนี่ ใจว่าดีว่าคิดว่าสิมาคล้องนี่ดอกว่าสิเขาไปอีกคล้องนึงพี่น้องคล้องข้างในคน ก็เลยเห็นมันบ้วนดีก็เลยอ่ะลองลงหม่องนี้ก็น่า
น้ำมันขุ่นด้วยแหละ
น้ำมันคุ้นนะครับฝนมันตกเบิดมันตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้องเนี่ย ตัวปลาครับ
ปลากี่เดือดไหม
อืม
ตัวงามงาม
ฝนตกตกยังสีปลากะ บ่นี่แห้งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปลา
เห็ดปลาแห้งไว้
เฮ็ดปลาแห้งไว้พี่น้อง
เห็ดปลาเค็มไว้
เฮ็ดปลาเค็มไว้ครับ
กลัวแต่มันจะเหม็นแค่นั้นแหละ
เออแดด โอ้ยอยู่ข้างในพี่น้องบุบบับบุบบับอยู่ป่านะ
อืม มันไม่มีมองลงทางนั้น
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้
โอ้โห
วพี่น้องเอ้ย โอ้มีตัวงามนะ
อืม ลงไซส์นี้เนี่ย ปลากี่เดือดไหม
ปลากี่เดือนพี่น้อง
ยังไม่เห็นปลาเข็งสักตัวอยู่
ปลาเข็งยังมันเข็นเด้อครับคล้องนี่ ปลาเข็งตัวยังไง สิบกว่าตัวพี่น้อง ครับจึงไหนก็ฝากไว้พี่น้องนะครับเด้อใครสนอกสนใจยอดำพิเศษย่อขาวครับหรือไปเป็นกระโปรงยกย่องสิพี่น้อง ก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับหรือจะเป็นพี่ๆอ่าพี่น้องทั้งสปปลาวครับก็ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม ก็มีบริการจัดส่งด้วยกันครับ
เสียงไหมบุบบับบุบบับอยู่ในนู่นไหม
อืม บุบปับบุบปับอยู่เดี๋ยวหางลงอีกบมองคุณ
มีหมอง <laughs> มีหมองลงบ่เฮ้อ
<laughs> พี่ก็ไหนไปยกย่อหน่อยปวดขาพี่น้องหากระโปรงใส่สิครับหรือจะเป็นอ่ากระสอบปุ๋ยบ้านเฮาก็ได้ครับ ซอยเฮาได้หลายให้กันครับพี่น้องมันยากห้องงัดห้องหยังจังซั่นนะครับ
แต่มัน แต่กระสอบมันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่
อ่าแม่นครับแต่ว่าใส่กระสอบมันก็บ่ค่อยทนครับก็เฮาก็ต้องเช็คเอาครับตัวนี้ โอ้ ดีเลยพี่น้องเอ้ย
ดีดเด้งดีดเด้ง
เออ อันบ่มาก็คือว่าเป็นอาทิตย์แท้เนาะปลาอยู่ว่าอีกละ
<laughs> ฝนมันตกใหม่ๆด้วยแหละ
เออ ฝนมันตกใหม่ๆนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าลองมาเบิ่งก่อนนะ อ่ามีปลาคอใหญ่มาโดดโซ่ งัดเลยเหรอมันติดติดงัดเลย
งานแห้งๆเลยดิ ให้มันลอยมันลงตรงนี้นะ ข้างหลังเนี่ย โดดคุบเอา
มันตกแต่เมื่อวานพี่น้องเมื่อวานแต่มันตกบ่แห้งพี่น้องแล้วมาตกเมื่อคืนนี่แหละ หอด เกือบสิบโมงมั้งครับเก้าโมงสิบโมงครับ
ช่วงช่วงก่อนก่อนละมาเนี่ยตกแรง
อืม ขับรถออกมาก็โอ้ยสั่นเบิดพี่น้องมันหนาวนะ บ่มากอย่างนี้นะบ่ได้กลางย่อนอนบ่หลับอีกคือว่าเนี่ย ก็มาเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ติดบ่ติดอีกเรื่องนึง บ่มาบ่ปลาเข็งนี่
นั่นดิ
นี่เด้ตัวแรกพี่น้องเอ้ย
พูด พูดถึงก็มาเลยโอ้ยเอา
โอ้
<laughs> ดีดแรงไหม <laughs> ยอมันดีดแรง
เออ
ไม่ใช่หรอกขายอมันไม่ค่อยนี่ มันยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
ขาย่อไม้อยู่พี่น้องมันยังแข็งอยู่ครับผม
มันไม่มันไม่แข็งมันนี่
อืม
มันไม่ได้กางไว้ตลอดเนาะ
บ่ได้เช็ดครับ
มันไม่ได้ดัดไม่ได้ดังมัน
มียางละสุดพี่น้องเจ็ดศอกกะ ยอดำแปดศอกผมมีอยู่ชุดเดียวพี่น้องพอดีมีพีอาเราแนะนำมาต้อง เฮ็ดจังสันจังสีนะครับพี่น้องขอบคุณในหลายครับแต่ผมมีอยู่ชุดเดียวครับตอนนี้ <laughs> ต้องทาให้เพิ่นขึ้นไปหาครับต้องไปซื้อน้ำเพิ่นอีกครับพี่น้อง อันนี้ก็มีอยู่ชุดเดียวอันนี้ก็ได้จาก
ตัวแอล
ป้าแอลครับป้าแอลให้มาครับชุดนี้
อืมมองนั่นไม่นุน
อืม
หามองลงนี้ไป
ทางอีกเด้ออย่า หกไปหกก็นี่ก็ทางมาเด้อ <laughs> ไม่ต้องมีพี่น้อง
อืมบนอยู่นู่นอ่ะ
อืม
ถัดไปอีกอ่ะ บนคัก
นี่เด้
อืม
นี่เด้
เขายาวลอยก็ไม่ได้เลยนะดีด
น้ำมันขุ่น
แมน
เออถือฝนนะพี่น้อง
น้ำขุ่นๆน่ะดี
อืม
ถ้าน้ำใสๆปลาไม่ติดอ่ะ ต้องน้ำขุ่นๆ
มีหลายข้องเลยไหม ยกไปยกมาข้องนั่นก็เป็นอาทิตย์ข้องนี่ก็เป็นอาทิตย์อีกว่านี่ สิไปข้องไหนเนี่ย
แล้วมันไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยนะ
อืม
อยู่คนละมอง นู่น เสียงปลาไหม
บ่นอยู่ในป่ามัน ไปบ่ได้หรอกพี่น้องมันก็มามองจังซี่นะมันได้ปลาได้พอได้ปลาก็ไปบ่ได้เพราะว่ามันบ่ได้เอา กองโฟมกองหยังมานะครับ ได้พอกินก็กลับหรือบางทีมันก็มาเนี่ยก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับแล้วพี่น้อง ปลา มันก็ได้ประมาณช่วงนี้แล้วมันบ่แม่นน้ำไหลน้ำไหลมันยกได้เบิดมืออยู่
อืม
ยกไปแล้วมือมันก็มานประคอแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ปลาเข็งใหญ่เบาๆเบาๆมันจะดีด
เอ้ย มันต้องยังสี่ตัวคล้องนี่ครับ
พระเอกของงาน
อืม ไปคล้องไหนมันก็บ่มีหยังคือคล้องนี่พี่น้องเอ้ยอาจจะใหญ่แค่ตัวสองตัวครับ เอาเอากัดกัดย่อกัน แต่ว่าคล้องนี่มัน มันเป็นรุ่นนี่เบิดเลยนะเนี่ย
เอา
อ๋อ
ที่ได้บ่ <laughs> ตายจับปลาไหม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันงับอันนี้นะมันงับย่อ นี่นะพี่น้องรุ่นนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ
รุ่นนี้โอเคแหละ
ซ่อนตัวปลาพี่น้อง
ของอื่นก็มีแต่ตัวน้อยๆ
อืม ของนี่ได้ยักสิบตัวกับพ่ออิ่มเลยพี่น้อง ป่นกระแสบครับปิ้งกระแสบปลากระเข็งนี่
อืม
ทอดกระแสบเหมือนกัน
หมูนั่นคือมาบ่นดีเด้อ
อืม ต้องผุนกับม้วนทักอีกคุณแถวผักตบ
มองทั้ง มองทั้งพูนมัน
แต่ว่าฟังผุนมันลงไหนบ่บูฟังมัน
ต้องเดินไปดู
อืมผักตบแตกหมดเลย
นู่น จวกจวกจวกดู
มันถอยไปผุนเลยพี่น้องเลย
อืม
มองเขามากกับบ้วนดีกันมองเขามา แต่ไม่อยากลงแซน้ำพี่น้องมันหนาวมันนี่
<laughs> มันเย็น
เออ ปลาคอใหญ่โดดเนี่ยบ่ท่านนั่นแหละ มาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรขอให้มันมีมาโดด
มันบ่คือยอดำพี่น้องมันบ่มั่นใจมันปลาใหญ่มาโดดนี่ตึมหมดแล้วบ่นี่เอาบ่ทันนะครับ
ดีดแท้ๆแหละ
บ่ก็สิขึ้นมามันถึกตัวมันก็ ไปละ ตัวง่ายอยู่น้องปีปีเดือดดักเอาไปเรื่อยครับจังซี่ ยกไปครับเบื้องฝนก็
จะมาอีกบ่
มันก็จังสิได้สิมาบ่อยู่บ่มันก็ คงสิมาอีกแล้วพี่น้อง มันคือมันมืดๆมาก
เป็นยังเรามีเสื้อกันฝนอยู่
อ่า ก็ว่าได้ปลาคอใหญ่ๆตัวหนึ่งก็สิกลับเลยพี่น้องเนี่ย
<laughs> นี่ เกิดบ่ได้อะ เกิดบ่ได้จักเทื่อ
บ่ได้ก็กลับคือเก่า ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งก็กลับพี่น้อง
มันปลากระดำตัวโตอยู่นะวะ น้องรุ่นนี้เนี่ยกากระดำ
อืม ใหญ่ไม่อยู่มองนี่พี่น้อง ยาวว่ามันบวนดีครับ มากลางย่อจะเป็นยังไงครับเนี่ย
อืม
อืม
บนดินะบุบบับบุบบับ
มันก็บุบบับบุบบับอยู่ อ่ามีผอบปลาคอหน่อย อืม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 
โอ
โอ้ <laughs>
ปลาสลัด ตัวโตอยู่แล้วล่ะ
ปลาสลัดพี่น้องเอ้ย ตัวงามอยู่ครับ นี่นะ
ตัวงามอยู่
เออ ปลาสลัดตัวนี้ก็พอได้อยู่ครับผม อยู่หันมันก็พอได้เรื่อยๆพี่น้อง ดักปลาอยู่หันก็ได้พวกปลาเข็งปลา ปลา ปลาปากปลายังไปเรื่อยครับ ไอ้ปลาขี้เดือดมันปลาปาก
มันปลา กี่เดิด
ปลาเข็งก็ได้ ตัวงามอยู่ครับ ก็เลยว่ามาลองบางหม่องนี่ก็มัน บ้วนดีแท้ เนี่ยบางมีก็คึมลงคึมลงแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมันมืดลงเลย
เบิ่งก่อนว่าคือก็ กราฟเท่านั้นนะครับผม มันมืดแล้วยานฝน มันก็ได้ยังสี่ลอยพี่น้องนี่ปลากี่เดือนเท่านี้นะครับ เก็บไปเรื่อย บางทีก็ปลาเข็งตัวงาม
บนดีนะบุบบับบุบบับ
เออก็บ่นปุบปับปุบปับพี่น้องปลาถือฝนวุ้นนี่ ตื่นน้ำฝนไหม
ได้น้ำฝนใหม่
เออได้น้ำฝนพี่น้อง โอ้ข้างหลังพี่น้องข้างหลังมันมืดมากพี่น้องพี่น้องข้างพี่
มาให้ดูขี้เมฆ นี่
อืม
จะมาถึงเร็วป่ะไม่รู้
ยานที่กันครับยานฝน เพราะว่ากองแกงมันก็เป็นอลูมิเนียมพี่น้องมันก็ยานด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวหูยังกองแกงกองอีกไอ้กองแกงอีกมันยังอีกสิวะอีกที หลอดย่อนะพี่น้อง หลอดย่อนะครับ อันนี้คือหลอดย่อ
โอ้
อึ๊บ
ปลาอะไรโดดไปแล้ว
จ้าสิว่ามันปลากี่เดือนนี่บ่
ไม่รู้อ่ะสีขาว
ปลากี่เดือนกับปลาปลากันนะโดน
ตัวโตอยู่แล้วล่ะ นึกว่ามันไม่เข้ายอมันอยู่เลนนู้น
อืม อยู่ทั้งผุนมาหัน
อืมอยู่ไปไป วันดิมาเข้ายอเนี่ย
อืมอืม
โอ้ย
นี่ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันปลาสลัดใช่ไหมนี่ ตัวไหนก็หลุดมาหาพี่น้อง
อืมโอ้โอ้
อึ๊บเนี่ย
แต่มันเล็กกว่าเมื่อกี้
อ่าเก็บไปเก็บไปเรื่อย ได้หาตัวเพื่อได้เฮ็ดปลาเฮ็ดอยู่พี่น้อง
อืม เอิญปลาเฮ็ดเดแถวนี้
อืม ถอดมันนั่นนะครับ ปลาหงปลาเฮ็ด ลมก็เริ่มมาแล้วบาดนี้
บ่เป็นหยัง ใจเย็น
เดี๋ยวถามปลาคอก่อน
จะไปตื่นเต้นกับมัน
ปลาคอใหญ่ ว่างเปล่าเลยครับเนี่ย ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว
ปลาเข็ง
ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง ดึงแบบนี้ อุ่นใจเลยครับพี่น้องโอ้ยเสียงนกพี่น้องเอา
ตัวอะไรกันเนี่ย
ฟังเสียงนกเสียงนี่ไปพี่น้อง
ม่วนอยู่แถวนี้เนาะอมเอ็มอมเอ็มเนี่ย
อืม คือมาบวนอยู่ข้างย่อแท้ไปอย่าง
มาเข้าอยู่นั่นเนี่ย
นี่
<laughs> มีโดดเลย <laughs>
เออ ปลาขี้เดิด
ตอนแรกคิดว่าปลากีเดือดไม่โดดเลยโดดเซยวะ
นี่หน่อย ตัวยังงามอยู่ ไปตัวหน่อยไปไปไป
ไซส์เล็กไม่เอา
เป็นจังไดเนาะปลา
นี
นี่่
ปลาเข็ง
ดักเอาอย่างสิละพี่น้อง ปลาเข็งนี่นะครับ อึ๊บ
อ๋อ
โอ้ ง่ายครับว่าหมองเก้าพี่น้อง บติกับมาหมองเก้าครับดักเอาปลาเข็งห้อยละ
<laughs>
นี่น้องเลย
อ้วนๆอยู่นะ
อืม รุ่นนี้ครับเนี่ย
ใหญ่กว่านี้ก็มี
นี่ก็นี่ก็มีอีกครับพี่น้อง แล้วรุ่นนี้ก็พอดีครับ ปลาเข็งมาปะ ปลาเข็งปะ
นั่นดี
ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย บอกเอาไปยังหรอกครับเอาปลาเข็งนะครับวันนี้ ปลาคออยากได้อยู่แต่ว่ามันบ่มากครับเพิ่งส้มมานี่ เป็นจังไดเนาะ มีถึงมีดังบ่รอบนี่
คือมันเงียบอะ
รอดป่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวดักไปเรื่อยพี่น้องเพิ่งมามันขึ้นกับสิกลับแล้วครับพี่น้องบรรยากาศมันเริ่ม บ่น่าไว้ใจแล้วครับพี่น้อง โอ้ผลงานมันนี้พี่น้อง ว่าไว้เบิ่งเบิ่งฝ่าเบิ่งฝนแล้วก็ บ่คือพี่น้องกลับก่อนครับพอได้กินแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยปลาเข็งไอ้
ไม่ได้หลายตัวอยู่เด้
หาหกตัวพี่น้องหกตัวเจ็ดตัวปีกหนึ่งพี่น้องปีกอิ่ม ครับตอนนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม